แบบทดสอบรายการที่ 4 ทักษะการเลี้ยงลูกบอลเข้ายิงประตูใต้แป้น วิธีการทดสอบ 1. ผู้เริ่มการทดสอบ ยืนอยู่หลังจุดเริ่มต้น ถือลูกบาสเกตบอล 2. เมื่อได้ยินสัญญาณนกหวีดให้เลี้ยงลูกบอลเข้ายิงประตูใต้แป้น 3. หลังยิงประตูให้เก็บลูกบาสเกตบอลเลี้ยงกลับไปยังจุดเริ่มต้น อ้อมหลักแล้วเลี้ยงเข้ายิงประตูใต้แป้นจนกว่าจะครบ 5 ครั้ง เวลาแต่ไม่เกินเวลา 30 วินาที
นี่จะเป็นวิธีการทำสนามนะคะ ระยะห่างจากหลังเส้นจนถึงกรวย 5.80 เมตรค่ะ ค่ะเนื่องจากตลับเมตรเรามีแค่ 2.9 เมตรนะคะ เราจะวัดเพิ่มไปอีก 2.9 เมตรค่ะ ค่ะก็จะได้ 5.80 เมตรนะคะ แล้วก็จะทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นสนามของแบบฝึกรายการที่ 4 นะคะ 1 คะแนน 2 คะแนน 2 คะแนน 2 คะแนน 1 คะแนน ผู้ทดสอบทำคะแนนได้ 8 คะแนน 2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  คะแนน หมดเวลา ผู้ทดสอบทำคะแนนได้ 8 คะแนน เสียสิทธิ์ในการชูต1ครั้ง